เฮ้ย ได้แล้วได้อะไรมากินเนี่ย
เอามา
อ๋อตาแข็ง
เอาขำอะไร
ตกเดี๋ยวจอแตก
ฮะ
ตกตาแข็งตาแข็ง ตาแข็ง
ได้อะไรมากินโอ้ใครซื้อให้เนี่ย โอ้ไก่เยอะแยะเลย
ตาแข็งเดี๋ยวหลุด
ฮะ
หลุดเดี๋ยวตำรวจโตเกียวเล่นหลุดเลย
ใครซื้อไก่ให้เนี่ย
ตาแข็งเลยตอนนี้ตาแข็ง
ฮะ
กลัวตรงนั้นเลยครับ ตาแข็งตึงเลยหลุด
ทำไมอ่ะ
หลุดเขาบอกตาแข็ง
ตาแข็ง
ตัวนั้นหลุดเกี่ยวแล้วหลุดมันตาแข็งขึ้น เราพ้นมันแข็ง
โหร้อนเลยหน้ามันแผลบเลย
เขาคอยสับตาอย่างนี้
อร่อยไหมเนี่ยใครก็ซื้อไก่ให้อ่ะ
ขอนั่งทาน
ฮะเนี่ยหน่อย
นะ
เอกคุงเอาไก่มาไหนตั้ง10 ไม้เลย
คือลำพัง
ไม่รู้
ใครซื้อมาให้เนี่ย
ใครซื้อมาให้วะโกต๋องไม่ใช่เหรอ
ครับผมกินเยอะใช่ไหม
ไม่เคยซื้ออย่างนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไปเลย
ใครซื้อไก่ให้
ใครซื้อ
ไล่เลย
ใครซื้อให้
ใครซื้อให้
ไอ เล็กให้เลย
เล็กให้มาอีกแล้ว
ของ
สงสัย FC มั้ง FC คง
ของระหว่างแล้วทานไปค่ากินเลย
เหรอ
กินเลย
FC ฝากไปซื้อหรือเปล่า
เอากินกิน FC หายซื้อ
ของเราแบบ เขาว่าเราแดกข้าวเพื่อ
อืม
เพราะว่าเราแหละ
ขอบคุณ FC หน่อยดิ
เพราะว่าเราเนี่ยแบบแดกข้าวเพื่อนหมูไอซีครับ
ขอบคุณ FC หน่อย ขอบคุณว่าไง
ถ้าใครจะไปแวะนะทางวังเทวสิทธิ์นะวังโขวังใน
บอก FC ขอบคุณครับซื้อขนมให้กิน
เดี๋ยววังหน้า FC ขอบคุณมากครับ
ยกมือไหว้ดี
ขอบคุณมากครับทางโกวังในบอกให้สมอผ่านนะ
โกไม่ว่าไงหรอก
โกวังหน้าครับ
โกว่างหลัง
มีโกวังหน้าหลุดให้ตั้งแต่ขึ้น
FC ซื้อขนมให้กิน
ท้าทายหลุด
แล้วหายไหนมานานโกตองนั่งอยู่ในครัวนานแล้วนั่งต้มข้าวเนี่ย
ไม่ต้องกินข้าว อะไรป้า ที่ เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว มีคนละเจ้ากัน อันนั้นมันแกงส้ม
มันกินทีเดียวจบเลยเนาะ
อันนั้นมันแกงส้มมันไม่ใช่ หมูแกงอะไร
แดงยาวจีน ยาวจีน
ข้าวเหรอ กินเลยเหรอ
ขับรถออกไปแล้วครับขับรถออกไปแล้วอาจารย์ เมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้ครับ ไปแล้วครับ
อร่อย เออ ไม่เปรี้ยวดีนะ ถ้าเป็นแกงส้มอ่ะ ก็แกงส้มปลาดุกอ่ะมันจะเปรี้ยว
กินยังกินยัง
ไม่ นี่
อะไรอ่ะ ไม่มีสกปรกว่า อืม ใส่
แล้วนี่คือ อันนี้คือเราต้อง
แก้วเลย
ใส่ทาง ธรรมดา
ไปไหนวะเฮีย ขับรถออกไปหลังต้องซื้อ ขอได้ครับ ขอได้อยู่มั้ย ไอ้ไทย หมอปลามาหา
แต่ได้แจ้ง ครับพระแดงสมุทรปราการ ผมหาใครไม่มีอย่างนี้เหมือนกัน แต่ทำบุญด้วยกัน หาไม่ได้ที่ ไปไป ใจ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ เขาไปดูการพระแดงหลุด
<laughs>
หลุดซ้าย แดงเลย หายแดง
กระซิบอยู่ตั้งนานกระซิบอะไรก็ไม่รู้
แล้วไปอะไรถุงประการหลุด
เออ
ไปดูเรื่องตีตาเนี่ย พายผ่านคลองแสนแสบเดี๋ยวหลุด
เออ
สมุทรปราการพระโขนงเนี่ยหลุดเนี่ย
อืม อืม ทำไม
พระโขนงนั่งนั่นยังหลุดไม่ได้
พระโขนงนั่งนานไม่ได้นะ
มันจะหลุดอยู่ท่านี้ท่านี้องค์นี้ละก่อน
เออพระโขนงนั่งนานหลุดเหรอ เราหลุดตั้งนานแล้วหรือเปล่าไม่เกี่ยวพระโขนงหรอก
แต่ท่านี้องค์นี้ไม่กล้า
ฮะ
องค์พระพรหมเขาลงพระพรหมสี่หน้าลงท่านี้
อืม อืม
ท่านี้พระประธาน ทั่วสำเร็จด้วย
อืม อืม
แต่ท่าไม่
จะไปหานะ ไปนะ
องค์นี้ท่านี้พวกไม่กล้า
อืม
วันนั้นเขาไอ้จินหลุดท่าผม
อ่ะกินไก่กินไก่ กินเถอะกินเถอะโอ้โหต้องหกไป10 ไม้10 ไม้ได้มั้ง
ที่นี่สักเรื่องนี้ที่นี่สัก นี่ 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 แล้ว ขึ้น ตลกนะบอกก็ยังไงหลุดมาหลายคนนั่นหลุดหลายคน
ขยันกระซิบกระซาบ
ถ้ายิงอย่างเงี้ยหลุด หลุดหลุดโอ้โหถ้ายิงหลุดนะ หลุดนะ แต่อยู่ความจริงความกลัวแต่ได้แค่นี้ กิน
แล้ววันนี้ตากแดดไหมเนี่ย
ไปพูด
อืม
ไปดงโอ นี่ตรงนี้ตาม โวยไงที่เรารออย่างนี้ดู ที่เรารอแค่นี้ เดี๋ยวเราไป แล้วมันกระบอกน้ำเบิ้ล ระวังไว้นะไอ้เหลืองนวลเลย เดี๋ยวต้องเต้ามาไว้ตอนเต้าเลย
คนบ้าอะไรกระซิบเป็นนาทีนาที
เอทีขึ้น 99จบทั้งเควสแล้วขึ้น99เร็ว99ที่มันกลมหลุดลูกสาวปลูกคูนไงหลุ
เออ
ดไปเต้าขวาแล้วหลุดหมด
อ่ะฝากสวัสดี FC หน่อย
มันไต่รอดมาปุ่มเล็กลง
ขอบคุณ FC ที่เขาซื้อนี่ขอบคุณ
หลุดเต้าขวา
FC ที่เขาซื้อ
ตั้งแต่แบมหลุดแล้ว
ไก่มาฝากเอาซื้อขนมมาฝากขอบคุณก่อน
ขอบคุณมากครับก็คือ
ยกมือไหว้ดีขอบคุณครับ
ขาล่าอยู่นะ
ขอบคุณครับ มี FC เขา
ถ้าใครเห็นผัดไทยหลุด
เออ
ผัดไทย
อืม
หลุดก็ต้องออกมา บวกขนงมันหลุด
ฝากช่องไหนฝากช่องหน่อย
คาร่ารู้ป่ะคาร่าต้องเต้ากลมหลุดพระโหนงแน่นอนคาร่า
ไม่ใช่ฝากช่องให้หน่อย
ฝากช่องครับเขาไปเราถึงไม่ใช่คนทางครับ
เออ
คาร่าไม่ต้องออก
เออ
เขาอยู่ในนางนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะ
ตู้กระจกไม่ต้องห่วง
มันก็โตคุงกินดีอยู่ดี
ตั้งแต่เน้นน้ำไม่หลุดได้เพราะว่าทางเต้าตาคาร่าเนี่ยถ้าหลุดไอโฟนเราจะไม่คืน
อ่า อ่า อ่าอ่าโอเคบ๊ายบายสวัสดีสวัสดี
บ๊ายบาย คาร่าเต้ากลมเนี่ยแต่ย้ายพูดแล้ว
สวัสดีนะบ๊ายบายก่อน
ไปอยู่เสริมใจ แต่เสริมใจ